อย่างที่พวกมึงเห็นเลย นี่คือภาคแรก แล้วกูก็กลับมาถ่ายภาคแรก เพราะว่าพอดีเพิ่งนึกได้ว่ามันมีมินิเกมอีกอันนึงที่กูชอบเล่นอยู่นะ สมัยก่อน แล้วมันก็เป็นมินิเกมที่เราจะเล่นเป็นฝ่ายซอมบี้เว้ย พอกันทีสำหรับการปลูกผัก ได้เวลาปลูกซอมบี้แทนละ ก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันก็เขียนอยู่ในไอซอมบี้ กูเป็นซอมบี้ โฆษณา ซอมบี้มันกำลังจะไปโจมตีกู และมันกำลังจะแดกทาโก้ของกูหุบปากไอสัตว์ เอาเล่นเป็นซอมบี้บ้างละจำได้ลางๆว่าวิธีการเล่นก็คือเราต้องแดกต้นเงินต้นทองนั่นแหละ แล้วมันก็จะ drop เงินให้เรา แค่นั้นจริงๆอ่ะเดี๋ยวกูลอง เอาเป็นไอ้เหี้ยหัวกระแป๋งวางไว้ตรงนี้ อ่ะ เท่านี้กูก็จะได้เงิน โอ้โห โคตรง่าย น่าจะเล่นง่ายกว่าฝั่งพืชอีกมั้งเนี่ย อ๋อ แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เงินเสร็จแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรงั้นกูปล่อยตรงนี้อีก พอกูได้เงินปุ๊บ กูก็ไปปล่อยข้างบน เอาจริงนะที่มันเล่นง่ายก็คือเราปล่อยซอมบี้ได้ตั้งแต่เนี่ยแถวสีแดงเนี่ย มันจะไปไม่ง่ายได้ไงวะเฉียดอ่ะแล้วก็มีพี่เบิ้มอยู่ตรงนี้ วิธีการเป็นซอมบี้แบบฉลาดฉลาดยังไงล่ะ ปล่อยตัวโง่ไปก่อน แล้วพี่มันก็จะกระทืบตัวโง่ไป อ่ะแล้วต่อไปคือกูปล่อยนักวิ่งเลยแล้วกัน เงินเหลือเฟือมากตอนนี้ปล่อยไอ้นี่ออกไป เอาหัวกระแป๋งออกไปถ่วงไอ้ชิบหายแล้ว เอาว่าเมื่อกี้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วกันนะ อ่ะกูต้องรอสินะ รอยาวๆ มึงวิ่งเลย วิ่งเลย วิ่งยาวๆเลยพวกมึงเนี่ย วิ่งไป วิ่งให้เร็วกว่านี้เรียบร้อย มันไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้อีกแล้วเว้ย ถ้ากูเล่นเป็นฝั่งซอมบี้นะ ตั้งแต่ด่านแรกไม่มีใครผ่านกูไปได้แล้วเว้ย เชื่อกูดิ แล้วก็ได้เงินมาอีก1,000แล้วกูก็เจอโฆษณา ตอนนี้ใน YouTube แม่ง กูเลื่อนไปตรงไหนกูก็เห็นแต่ไอเกมที่มันชื่อว่าอะไรนะซูซูซาว มันเป็นเกมผีรถไฟอ่ะ ซึ่งกูว่าจะหาเวลาไปถ่ายอยู่ แต่ราคาเกมนี่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดทรมาน แต่เอาเถอะ เดี๋ยวกูจะหาเวลาไปถ่ายแล้วกัน เห็นว่ามันเป็นเกมผีด้วย แม่งน่าเล่นอยู่ โอ้ โฆษณา โอ้ ใช้หัวสินะ เริ่มจากข้างล่างก่อน กูจะรอเอาประตูทีเดียวเลย ไอ้เชี่ยตัวประตูนี่ก็เป็นตัวโคตรป่วนประสาทกูเลยตอนกูเล่นเป็นฝั่งพืชเนี่ย แต่ไม่เป็นไร จัมโบ้แก้ทางมันเนี่ย และที่ความน่ารำคาญของแม่งของไอ้ตัวประตูนี่เลยก็คือ ไม่ติดสถานะเชี่ยอะไรเลย ส่วนไอ้ต้นหนามนี่ปล่อยหัวกระแปงไปก็พอละ แม่งภาคแรกกูยังจำได้มีวันลืม กูบอกเลยว่าตัวแม่งห่วยขนาดไหน ไปภาคสองมันยังเก่งกว่าภาคแรกด้วยซ้ำเนี่ย ปล่อยให้ไอ้นี่ไปแทงบังสโลเนตโอเค มันก็ยังโดนเหมือนเดิม ส่วนไอ้ตรงนี้ก็ปล่อยแค่ตรงนี้ไป แค่นี้ก็ชนะแหละ เราก็แค่รอเวลา ตุ้มเรียบร้อย เล่นง่ายจบไวด้วย แล้วกูเจอโฆษณาไวเหมือนด้วย รอบนี้ให้ตัวขุดเหมืองมาเล่นด้วยเว้ย เริ่มจากข้างล่างกันก่อนเลย รู้สึกเสียดายมากเลยทำไมภาคแรกมันไม่มีเร่ง speed ให้กูวะเนี่ย แล้วกูก็ต้องมานั่งรอมันแดก และไอหานี่เป็นตัวที่เดินช้าแม่งชิบหายเดินช้ากว่าซอมบี้ธรรมดาทั่วไปอีก มึงเป็นคนขุดเหมืองแท้ๆมึงควรจะวิ่งด้วยความเร็วสิวะ คิดออกแล้ว ตรงนี้ไปหนึ่งตรงนี้มาหนึ่งตรงนั้นไปตายหนึ่งหัวกระแปงไปตรงนี้ อ่าฮะ แล้วก็นี่เอาหัวกระแปงไป โอเค เป็นไง แผนกูนี่มัน perfect จริงเลยพี่จะได้อะไรยากกว่านี้วะ อุตส่าห์เล่นเป็นฝ่ายซอมบี้แล้ว มันก็ต้องเจอแบบพืชผักสวนครัวแบบโคตรพ่อโคตรแม่ย่าแบบยิงซอมบี้ตัวเดียวกูแม่งตายหา 20 ตัวอ๋อพูดปุ๊บมันจัดให้กูเลย รอบนี้มันเอากำแพงมาหนาๆเลยเว้ย ตรงไหนจะได้กำไรสุดวะ ข้างบนเหรอ ไม่สิข้างล่าง ข้างล่าง ข้างบน ข้างล่าง ข้างบน วัดเอาไงดีวะเนี่ยกูคิดแต่ไม่ถึง ข้างล่างก่อนละกัน ตรงนี้ วางบันไดไอ้เชี่ย Minecraft อย่าเพิ่งตายนะเว้ย โอเคไม่น่ารอด ดูจากสภาพ เดินเข้าไปแค่นิดเดียว กินมัน สู้มัน โอ้โห มันช่าง perfect จริงเลย เล่นเป็นฝ่ายซอมบี้ก็ต้องวางแผนเหมือนกันเหรอเนี่ยกูนึกว่าจะได้เล่นชิวๆอะไรอย่างงี้ซะอีก จัมโบ้แม่งจัดมา 2 ตัวเลย งั้นก็ตรงนี้เรียบร้อยจ้าละเรียบร้อยไปอีกด่านจะว่าไปกูแดกสมองอย่าเมามันเลย แต่มันไม่อร่อยอะกูอยากกินมัน กูอยากไปกินพืชมากกว่า กูเป็นมังสวิรัติอะไอ้พืชมังสวิรัติรอบนี้เอาตัวใหม่มาให้กู 2 ตัวสไปเดอร์แมนไอ้ลูกโป่ง ถ้าเป็นไอ้ลูกโป่งนี่กูจำได้มันไม่กินนี่ว่ะแต่มันจะเดินเข้าไปเลย กูใช้สไปเดอร์แมนเกี่ยวขึ้นไป แล้วมันจะได้ตังค์ป่าวะ ของมันต้องลอง คุ้มป่าวะอ่ะไม่เป็นไรลองดู แล้วก็เอาเงินมาให้กูปั๊มได้เงินจริง ๆ ด้วย กูกำไรหรือกูขาดทุนแล้วนั่น เอาตรงนี้ไป oh my god หนืดอ้าวเทียกูลืมไปแม่งมีหานี่ ช่างแม่งมาดึงมึงก่อนเลยละกันเทียหัวแม่เหล็กนี่แม่งชื่ออะไรนะมาเพโทโมเมโทเชียอะไรว่าจำชื่อไม่ได้ช่างแม่งมาแล้วกัน ต้องกำจัดเสี้ยนหนามก่อนฮือเรียบร้อย เท่านี้หัวกระแปงกูก็เฉิดฉายแล้วถ้ากูปล่อยตัวลูกโป่งไปกูก็ไม่จำเป็นต้องสู้ใช่ไหมมึงกินสมองปะน่ะมึงบินอยู่งั้นน่ะเอ้ย มันกินเว้ย มันต้องอย่างงี้ ลงมาตรงนี้ แล้วก็เตรียมตัวปล่อยลูกโป่งไปไงการสุดยอด perfect แห่งการวางแผนดีนะที่ภาคสองแม่งปรับให้มัน nerf ไปตัวลูกโป่งลงอะ nerf ให้แบบเรียกว่าอะไรนะ ต้องใช้ไอ้เชียต้นเต็งหนามยิงแม่งอย่างเดียวถึงแม่งจะยิงแม่งได้เนี่ย ดีละแต่ภาคสองแม่งก็อึดชิบหายเลย โอ้โห รอบนี้ให้ The Hulk มาให้กูเล่นซะด้วย มันและกูรอบนี้ ลองคิดซิว่าต้องทำอะไรก่อน กูแทบไม่ต้องคิดก็ได้นะเพราะแถวสี่นี่แม่งอ่อยกูขนาดนี้ จัดไป speedrun เดินช้าเกินไปจริงๆ เอาเป็นว่างั้นมึงไปตรงนี้แล้วกัน perfect จริงๆเลยว่าถ้าไปแถวแถว3นี่น่าจะโดนพี่เบิ้มกระทืบตายหาก่อนแน่ๆหัวกระแป๋งแล้วกัน ส่วนข้างบนนี่ปล่อยตัวไปตายก่อน เดี๋ยวฮักไป let's go โอ้ slow motion เท่านี้ก็ชิลอ้าวชิปหาย กูลืมไปว่าตรงนั้นแม่งโดน stun ได้ oh my god หายแล้วไม่เป็นไร ยังมีนี่อยู่นักกระโดดอันดับหนึ่งของประเทศเหี้ยแผนกูเกือบ fail แล้วไหมล่ะ ดีนะเนี่ยลืมไปเลยว่าข้าวโพดภาคแรกแม่งเก่งกว่าภาค2เยอะเลยกูพูดจริงนะภาคแรกมันเก่งกว่าภาค2จริง The Hulk แม่งไม่แดกสมองด้วยนะ กูทุบกูบอกแล้วกูเป็นมังสวิรัติดูกล้ามกูด้วยเพราะกูกินผักยังไงล่ะส่วนตัวเล็กข้างหลังนี่มันเป็นกระป๋อมเฮียโอ้โห what the fuck นี่มันจัดหนักจัดเต็มเกินไปแล้วมั้งเนี่ยแม่งเอาต้นมะข้าวมาแกงมาเต็มที่เลยพอจะคิดได้อยู่ก็คือต้นมะข้าวมาแกงแม่งมีระยะของมันอยู่มันช่องเดียวแค่ช่องเดียวเท่านั้น ดังนั้นปล่อยหานี่ไปแค่ 2 ตัวแล้วก็จะได้เงินมหาศาลส่วนปัญหาหลักๆเลยก็คือไอ้ตรงแถว2เนี่ยแหละ กูจะทำยังไง แล้วก็จัดเสี้ยนหนามระเบิดไปก่อนนั่นแหละ ถ้าอยากได้เงินจริงๆก็ปล่อยตัวบนไปเลย 3 ตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ ตรงนี้ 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 เท่านี้ก็ผลิตเงินให้กูได้เฮียด่านนี้เน้นตัวธรรมดา โอเค ในที่สุดแม่งก็มีประโยชน์ อีกตัวนึงต้องเอาไปไกลๆหน่อย เพื่อให้ไอ้สองตัวนั้นเป็นระเบิดตายห่าไปก่อนเขาเรียกว่าการเสียสละ ไม่งั้นไม่ชัยชนะไม่บังเกิดเฮียคำนวณ fucking genius สมองกูทำงาน 300%เอ้า มันมีไอหานี่ดิสโก้ด้วยนี่วะโอเค จัดไปแยกล่างโผล่ขึ้นมาแล้วก็ตาย perfect จริงๆ มันต้องอย่างนี้ ไอ้นี่ก็วิ่งไป กระโดดเฮือ Perfect จริงๆเลยกูจะเต้นไอสัตว์มึงรีบๆเข้าไป แต่ถ้าให้กูพูดจริงๆนะไอตัวหัวดิสโก้เมื่อกี้กูจำได้ว่าตอนกูเล่นสมัยก่อนมันเป็นไอตัวใส่ชุดแดงไม่ใช่เหรอมันคือไข่ว่าไมเคิลแจ็คสันปะใช่ไหมใช่แหละไอเชี่ยหรือมันเป็นเฉพาะบนคอมวะ กูว่าน่าจะเป็นเฉพาะบนคอมแหละบนโทรศัพท์ไม่น่ามีข้างบนนี่กูปล่อยหัวกระแปงไปก็จบแล้วนี่วะโอเคกูลืมไปว่ามีไอหัวเอ้ยมีไอ โอเมโทไอหัวแม่เหล็กอ้อไม่ก็มึงนี่มันสมควรโดนแดกจริงๆลงไปเลยมึงไปเลยเดี๋ยวนะทำไมรอบนี้มันให้ตัวเล็กกูมาด้วยวะเนี่ยอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวกดผิด เอาเหี้ยอ๋อกูลืมไปกูโดนปลดอันนี้แก จัดเซียนหนาหมดเรียบร้อยไม่ต้องห่วงสไปเดอร์แมนมาแล้วกูมาเอาออกให้แล้วไอ้เดี๋ยวนะกูจับพี่เบิร์มได้ปะเนี่ย น่าไม่น่า work เท่าไหร่นะเชี่ย เงินมีจำกัดเริ่มเครียดต้องคำนวณขั้นสุดยอดถ้ากูเก็บตรงเงินตรงนั้นได้อีกกูจะได้เงินมาประมาณเท่าไหร่วะหัวกลวยจราจรไปก่อนละกันเอาเงินให้กูแล้วก็ส่งไอ้ตัวเล็กไปอย่างน้อยตัวเล็กมันก็เป็นตัวที่วิ่งไวถ้าวิ่งไปไปปุ๊บมันก็จะไปโดนระเบิดก่อนไอ้หัวกลวยจราจรใช่เลย perfect perfect วิ่งไปตัวเล็กวิ่งไปให้ไวเลยโอ้โหบานยังกับขี้มึงโดนกี่นัดตายเนี่ยมึงโดน3นัดแตกแล้วโอเคมันโดน3นัดตายแต่อย่างน้อยการเสียสละของมึงก็ทำให้พวกเราชนะ perfect สุดยอดจริงๆหน้าถั่วแม่งอาการแบบโอ้โหเอาบันไดแปะหน้ากูทีเดียวกูเออเลยพอมันนึกดูอีกทีแม่งภาค2นี่ไอตัวบันไดมันก็หายไปเว้ยโดน nerf เหรอเก่งเกินไปภาคแรกทำพิษไว้เยอะโอ้โหไอเฮียตานี้จัดหนักจัดเต็มมากทัวไททันปลาดาวพี่เบิ้มมาข้าวมาแกงเห็ดหวาดกลัวไฮด้าโอ้ shit ถ้าได้จากการหาเงินง่ายๆแล้วก็อ่ะมึงไปข้างบนก่อน เอ้ามาโดนระเบิดตรงนั้นได้กูแตกเลย Jesus เมื่อกี้แบบขุดไปเจอไดนาไมต์กองอยู่20กว่าลูกระเบิดตุ้มเรียบร้อยกู GG เลย โอเค เอ้าโอ้โห perfect กว่าเดิมทำไมตอนกูเล่นทีไรกูไม่เคยสังเกตไอตัวหัวแม่เหล็กหานี่เลยวะอ๋อรู้แหละไม่มีค่าในสายตานี่เองเหมือนกับที่เธอมองเราแล้วเราไม่มีค่าในสายตาเธออย่าเพิ่งดราม่าตอนนี้กูต้องคำนวณสุดยอด คิดออกแล้วจัดไปตรงนี้กระโดดข้ามไปก่อนแล้วก็แดกเอ๊ะ เดี๋ยวทำไมมันแปลกๆทำไมมันสลับกันไปมั่วมาเลยวะเนี่ยไอตัวหัวแม่เหล็กมันมีระยะของมันอยู่ระยะของมันก็คือ3ช่องขึ้นไปมันตันแค่ตรงพี่เบิ้มมันดูดหลังจากนั้นไม่ได้แต่ถ้าเรากำจัดมันได้เท่ากับมันจะไม่มีเสี้ยนหนามอีกเลยจัดไปสไปเดอร์แมนมากูมาแล้วกูมาแล้วเรียบร้อยเจอกูแน่เดี๋ยวถ้าหัวกระแปงไปนี่มึงจะไหวไหมเนี่ยไหวแหละมันต้องไหวแล้วงานเนี้ยกูก็ยังไม่รู้เลยความสามารถไอเห็ดขี้กลัวนี่แม่งทำหาอะไรได้ตอนมันมุดดินมันก็ไม่ได้อึดขึ้นเลยเอาง่ายคือแม่งไม่น่ามีประโยชน์กูไปสงสัยเราก็ทำไมภาค2แม่งไม่เอามันมาแม่งเอาออกจากเกมไปเลยมีทั้งหมด300 บาทไอ้ลงตรงนี้ไอ้นี่ไปตรงนั้นก็จะไม่สามารถยิงไอ้ตัวขุดเหมืองกูได้เท่านี้มันก็จะเคลียร์จากข้างหลังไปถึงข้างหน้าแล้วมันก็จะไปติดไอ้ตรงทัวไททันยาวๆเลยตรงนี้หัวกระแปงน่าจะไหวเฮียหัวกระแปงมึงอึดไว้นะเว้ยอดทนอีกนิดเฮ้ยเอาหน่อย เร็วเดี๋ยวเข้าไป โอเค เออกูแค่ปล่อยไอเด็กกระโปรงไป2ตัวก็จบแล้วมั้งส่วนไอ้พวกกระป๋องมันก็จะลุมแดกให้ทันแตกเรียบร้อยหลังๆนี่ปวดหัวเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปแล้วเดินอย่างนั้นมาชาติไหนจะถึงแล้วแหละ เอ้า กูเล่นหมดแล้วเหรอ โอ้ โฆษณาแบบนี้สิคือของดี ยอดเยี่ยม